พี่น้อง มีคนเฮ็ดได้แล้วเด้ มีคนทำได้แล้วนะคะ 1 เดือน ระบบ เชิญเพิ่นไปตั้งค่า เทิงสตรีม เทิงคลิปเรีล เฮ็ดได้เบิดเลย ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง อู้ เพิ่นมีฝีมืออีหลี เพิ่นเรียนรู้แหมค่ะ มีคน เพิ่นเข้าไปศึกษาเนาะ มือใหม่คือกันล่ะ เปิดโหมดมืออาชีพได้เดือนเดียว ทำได้แหมพี่น้อง เพิ่นก็บ่เฮ็ดผิดกฎ บ่ละเมิด บ่อิหยัง เพิ่นก็มีคนมาสอนเพิ่นนำ เพิ่นก็เฮ็ดตามที่เขาเจ้าสอน ก็คือเพิ่นลงคลิปสั้นเนาะ คลิปเรีลน่ะ คลิปเรีลกับสตอรี่น่ะ ลงสั้นๆ ไว้แหมพี่น้อง ลงไม่เกิน 8 วิ 10 วินี่ล่ะ เอาตั้งแต่ 4 วิขึ้นไปเนาะพี่น้อง คือลงมันต้องมีเนื้อหาที่กระชับเนาะ ได้ใจความ เพิ่นลงน่ะ คลิปสั้น แล้วทีนี้คลิปยาวเพิ่นก็ให้เว้าอยู่ประมาณอยู่ 2 นาทีขึ้นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ลง เพิ่นว่ากับภาพนิ่งเพิ่นก็ได้เด้ ภาพนิ่งเพิ่นก็ลง ภาพนิ่งข้อความ 1 วันลงครบห้าอย่างเลยนะ มีภาพนิ่ง มีข้อความ มีคลิปเรีล สตอรี่ คลิปยาว ห้าอย่าง เพิ่นลงให้ครบเลยเด้พี่น้อง ทุกวันเลย แล้วก็จะลงเช้า กลางวัน เย็น เพิ่นลงน่ะ เช้า กลางวัน แลง เพิ่นก็สิสลับกันกับเข้าไปเบิ่ง มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่สม่ำเสมอเลยเด้ เพิ่นก็ลงคลิปยาวนี่ เพิ่นว่าเพิ่นลงอยู่ประมาณมื้อหนึ่งก็สองสามคลิป แต่ว่าพวกคลิปเรีล ข้อความ ภาพนิ่งน่ะ เพิ่นจะลงบ่ต่ำกว่าห้าเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้อีหลี เพิ่นสำเร็จแล้ว เพิ่นออกมาดีใจว่าซั่น โอ้ย บ่น่าเชื่อเด้เนาะ เฮ็ดเดือนเดียวผ่านเบิดทุกอย่าง แล้วก็เพิ่นบ่มีแป้วมีแมง เพิ่นบ่เฮ็ดผิดกฎเนาะค่ะ บ่ละเมิด บ่อิหยัง คันคนที่เคยเฮ็ดผิดพลาดแล้วเนาะ ระบบแจ้งเตือน มีลำโพงขาว ลำโพงแดง นู่นนี่นั่น เคยผิดแล้วมันก็ผ่านยากอยู่พี่น้อง ก็บ่แม่นว่าบ่ผ่านเด้ ผ่านอยู่ แต่ว่า ก็ เขาก็ต้องระวังตัวอย่าให้ผิดดู๋อย่าให้ผิดดู๋เพิ่นก็สิเป็นบ่เอาเครื่องมือมาให้เรา <laughs> ตั้งค่าเด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้มาบอกเด้อว่าสู้ๆเขาเฮ็ดเดือนเดียวเขาได้นี่ เราก็ต้อง เฮ็ดให้ได้คือกัน ผู้ที่ กำลังเริ่มใหม่น่ะนะคะ ไปหาคนที่เพิ่นเฮ็ดเก่งๆให้เล็กๆเด็กน้อยรุ่นใหม่นี่ ให้เขามาสอนนำว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะค่ะ เข้าไปศึกษานำห่าลางเที่ยก็บ่รู้จักฮอดว่าใส่แฮชแท็กแบบใดอิหยังคลิปก็ บ่มีเสียงก็มี กับเราเอาหน้าเราเนาะค่ะ เอาหน้าเรา ออกมา เพื่อยืนยันตัวตนกับระบบนำเด้อค่ะกับ AI แล้วก็ออกมาไลฟ์สดนำเด้อค่ะพี่น้อง การไลฟ์สดนี่เราจะได้ เปิด AI เปิดการมองเห็นให้เรา 100% เลยเดะยืนยันตัวตนน่ะมันดีมากเลยนะ เข้าไปเฮ็ดเอาเด้อ พี่น้องที่เคยถดถอย เคยเฮ็ดแล้วแล้วก็บ่อยากเฮ็ดอีกอิหยังน่ะ กลับมาเฮ็ดใหม่เด้อจ้าเข้ามาเฮ็ดใหม่ ข้อสำคัญเพิ่นบ่ลงเพลงเดะค่ะลืมบอกอันนี้ ไม่ลงเพลงนะทำอย่างสม่ำเสมอ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆด้วย ต้องเฮ็ด เข้มงวดกับเจ้าของความสม่ำเสมอนี่ล่ะนำพาสู่ ทำเราไปสู่ความสำเร็จทำให้ได้เด้อค่ะพี่น้อง สู้ๆเด้อค่ะเด้อขอให้ปังๆทุกคนขอให้ได้เป็นล้านวิวทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาบอกส่ำนี้ล่ะค่ะคันคิดว่ามันมีประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลก์กดแชร์ไปบอกเพื่อนๆนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ๊ายบายจ้า